สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ หนูผี ดิ้นแต่เช้า อิจฉาพ่านพร่าน บูลลี่เขา เจอตอกกลับเป็นไง ถ้าทำไสยศาสตร์ได้น่ะ กูจะทำใส่มึงคนแรกเลย พูดเรื่องพระพุทธชินราช มาให้คนกราบไหว้ มันผิดด้วยเหรอ เขาทำที่ตรงนั้นเป็นที่กราบไหว้ เป็นแลนด์มาร์ค เขาผิดอะไร เป็นที่สักการะของประชาชน เอฟ ซี เขามาเที่ยว มากราบไหว้ อิจฉาเขาหรือไง สู้เขาไม่ได้ รู้ทุกเรื่อง แต่ไม่เคยรู้เรื่องของตัวเอง นี่คือวีรกรรมของมันที่ลุงไม่ทน ออกมาตอบโต้อย่างดุเดือด ช่วงเช้า เป็นไงล่ะ คืนนี้น่ะ เดี๋ยวมันดิ้นหนักอีก มึงรู้หรือยังว่าชาวบ้านเขาไม่ทนมึงแล้ว ชาวบ้านหลายเสียงเขาออกมาพูดออกมาประณามมึงเนี่ย รู้หรือยัง รู้ไหมว่าชาวบ้านน่ะเขาประณามมึงว่ายังไง เขาไม่ทนวีรกรรมของมึงน่ะ และครอบครัวมึงแล้วนะ ระวังชาวบ้านเขาจะออกมาประณามนะ รู้ไหมว่าเขาไม่ทนมึงแล้ว ถ้ามึงน่ะคนดีจริง ไฟไหม้ตรงนั้น เขาคงช่วยมึงแล้ว คงช่วยมึงดับแล้ว แต่นี่น่ะ ไม่มีหมาสักตัว ไม่มีใครสักคนมาช่วยมึงเลย เห็นไหมว่าเวลาลำบากน่ะ ไม่มีใครมาช่วย เพราะมึงปากหมา คนเลว ใครจะอยากมายุ่ง ชาวบ้านเขารู้ถึงพฤติกรรมของมัน และชาวบ้านบางคนน่ะ ออกมาปกป้องลุงกับป้าแล้ว ระวังสักวันหนึ่งน่ะ ชาวบ้านเขาจะรวมตัวกันขับไล่มึง ระวังตัวให้ดี เดี๋ยวชาวบ้านเขาร้องเรียนขึ้นมาน่ะ มึงจะเดือดร้อนนะ ไปเผานู่นเผานี่ มึงเดือดร้อนไปถึงที่คนอื่นน่ะ ระวังนะ ทำคอนเทนต์อะไร ทำอะไรระวังนิดนึง อย่ามั่วตัว อย่าเยอะ เผาเอง ดับเอง บอกนักเลงพอ เพราะชาวบ้านน่ะ เขารู้ถึงนิสัยสันดานของมัน คืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะตอบกลับหนูผีอย่างเลือดเย็น ไอ้นี่น่ะเลว เอาหลานมาเล่น ดูสิครับ ผมบอกเลยว่าหลาน มึงน่ะ เป็นผู้ชายนะ เขาเริ่มโตแล้วนะ มึงไปใส่ร้ายพ่อแม่เขาระวังจะโดนส้นเท้าหลานเข้าให้นะ ใส่ร้ายต่างๆนานาสร้างเรื่องใหม่อีกแล้ว ว่าหลานน่ะ พูดทำนองว่า รักหลานแต่จริงๆน่ะกระแนะกระแหนออกมาว่าหลานอย่างนู้นอย่างนี้ มันดิ้นเรื่องว่าลุงโมโห ลุงชอบ ไปตีลูกคนโต ตีพี่โอม หาว่าป้ารักผัวหลงผัว เวลาเห็นหลานถูกตีไม่ห้าม เขารักลูกเขาจะตาย มึงมั่วชิบหาย บอกไว้ให้ มึงอย่าเอานิสัยมึงมาพูดว่าลุงน่ะตีลูกคนโตเวลาโมโหไม่พอใจอะไร ไปลงที่ลูกคนโต นั่นคือนิสัยสันดาน มึงที่ทำกับลูกเลี้ยงมึง มึงจับลูกเลี้ยงขังไว้ในรถ มึงทำร้ายลูกเลี้ยงมึง แล้วมึงน่ะโยนความผิดให้คนอื่น หาว่าลุงเวลาโมโหทำลูกคนโต หาว่าลูกคนโตน่ะ ทุกวันนี้ไม่ค่อยคุยกับใคร เก็บกด เมื่อก่อนน่ะลุงไม่ค่อยรัก ทุกวันนี้น่ะเหมือนลุงมาทำความดีด้วยเขา เป็นคนอย่างนั้น มาตั้งแต่เด็กแล้ว เขาน่ะไม่ค่อยพูด มึงนี่น่ะใส่ร้ายหลาน ระวังจะโดนส้นเท้านะ แล้วสิ่งที่มึงน่ะทำกับลูกเลี้ยงมึงน่ะ มึงมาฟัง มึงทำลูกเลี้ยงมึง มึงทำร้ายลูกเลี้ยงมึงทำไม นี่คือสาเหตุที่ลูกเลี้ยงไม่รักมึง ไม่เอามึงเลย แม้แต่หน้ายังไม่มองเลย ทุกวันนี้น่ะเขาได้สามีใหม่ ดีมากครับ เด็กๆ ลูกๆน่ะรักผู้ชายคนใหม่นี้มาก แตกต่างกับอีกคน โห แม่งชั่วเลวระยำต่ำทราม ฝากถึงมึงนะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ หนูผี เมื่อคืนน่ะ มันดิ้นหนักมาก มันด่าผู้เป็นพ่ออีกแล้วครับ ด่าตาอีกแล้ว วีรกรรมของหนูผีน่ะ เลวระยำ เอาแต่คอนเทนต์ เอาแต่ยอดวิว เมื่อคืนน่ะ มันด่าตาว่าตาน่ะ ออกมาหากูสิ กูน่ะ อยู่กกอก พร้อมบวก คนอะไรด่าพ่อตัวเอง กระแนกกระแหน พ่อตัวเอง แกแค่เสนอไง ให้แม่น้องผลไม้น่ะ เอาป้ายมาติดก็แค่นั้นเอง ไม่ต้องดิ้นไปไกลหรอก เขาแค่เสนอ ไอ้นี่น่ะ ดิ้น โยงมากระแนกกระแหนตา ยกเรื่องเมียน้อย ชั่วจริงๆ มันโยงเรื่องผู้หญิง พูดแดกดันตา เรื่องมีเมียน้อย ด่าว่าตาน่ะเลวมาก หนูผี มันหลุดหนัก ดิ้นหนักมาก รับไม่ได้กับสิ่งที่มันทำ เพราะฉะนั้นน่ะ คนประเภทนี้ ไม่มีความเจริญ มึงเตรียมรับกรรมกับสิ่งที่มึงทำไว้ได้เลย ด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง ไม่มีความเจริญหรอก ไม่ได้ด่าตาโดยตรง แต่มันน่ะกระแนะกระแหนตาเรื่องป้า ที่ตาบอกว่า ให้แม่น้องเอาป้ายไปติด เลวได้ใจจริงๆน่ะ คนอย่างมึงน่ะ ชั่วเลยน่ะ นรกส่งมาเกิด คนดีๆ เขาน่ะ ไม่ชี้หน้าด่าพ่อตัวเอง เขาจะต้องยกพ่อตัวเองขึ้นเหนือหัว แต่ไอ้นี่น่ะแม่งเลว กระแนะกระแหน ว่า ด่าต่างๆนานา คนดีๆ เขาเป็นแบบนี้เหรอ เอฟ ซี ตาสว่างได้แล้ว ฝากถึง เอฟ ซี หน้าโง่ของพวกมัน อย่าโง่ให้มาก อย่าดักดานให้มาก ตื่นเช้ามาน่ะก็ด่าพ่อตัวเอง คนดีๆเขาไม่ทำแบบนี้ นี่เหรอจบปริญญามาน่ะ ระวังหลานสองคน เตะเอานะ อายุสิบห้าแล้ว เป็นนายแล้วนะ ระวังโดนเท้าหลาน เตะปาก เอาแล้วจะจุกนะ ไปว่าตาเขา ไปว่าพ่อเขา ไปว่าแม่เขา ระวังเดินไปแล้ววูบ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนโอม ลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ สำหรับคลิปนี้พอดีวันนี้ได้มียูทูบเบอร์ที่อยู่กับลุงน่ะได้นำข้อมูลของเพจ ดังเพจหนึ่งไม่รู้จะดังมากดังน้อย หรือไม่ค่อยดังหรืออยากดัง น่าจะเป็นอยากดังมากกว่า เพจ เอฟ ซี ทีมงานอะไรนี่แหละ พอดีลุงน่ะก็ดูแล้วว่าเพจนี้โจมตีลุงมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ทีมงานทนาย เพชฌฆาตหน้าหยก เป็นทนายสายเทที่ได้พูดคุยกับลุงอยู่น่ะเรื่องเพจนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรเกี่ยวกับผม นานไปถึงไหน ผม ก็ จากกับทีมงานทนายด้วยดี ทุกคนมีหน้าที่เป็นของตัวเอง ลุงเคารพ ในตัวทนายทุกท่าน ทนายไหนดี ผมก็ชื่นชม ทนายไหนไม่ดี อย่าว่าแต่คำขอบคุณเลยครับ เพจดังกล่าวนะเขียนบรรยายเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ในบ้านกกอกใช้คำว่าจำเลยกับผู้สูญเสีย หาว่าเรียกคะแนนความสงสาร บรรยายไปว่าตอนนี้น่ะจำเลยเรียกคะแนนความสงสาร จัดงานมีตติ้งไปขัดแข้งขัดขากับทนายเก้าบาท ต้องขออนุญาต เอาคำพูดบางประโยคมาอยู่ในคลิป เป็นคำพูดของเพจดังกล่าว ที่เล่นงานลุงกับป้ามาโดยตลอด นี่แหละเขาเรียกว่าคำพูดส่อวาจากริยาส่อสกุล คนที่แอบอ้างตนเองว่าเป็นผู้มีปัญญาน่ะ เรียนมาสูง มาทำการแบบนี้กับชาวบ้านตาดำๆที่ไม่มีทางสู้ ไม่มีโอกาสที่จะออกมาอธิบายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ ยังย้ำเสมอว่าถ้าใครไม่ลงพื้นที่ก็จะไม่รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีอะไรบ้าง แต่เพจดังกล่าวน่ะเอาภาพรูปภายในบ้านหลังหนึ่งขึ้นไปแปะในหน้าเพจตัวเอง แต่เผอิญบ้านหลังนั้นไม่ใช่บ้านของจำเลย แต่เรื่องราวที่เขียนในเพจ เป็นเรื่องราวของจำเลยในคดีนี้ นี่แหละครับ มันส่อให้เห็นถึงพฤติกรรมกิริยาต่างๆ ของคนที่เป็นเพจดังกล่าว เล่นลุงมานานแล้ว ลุงไม่เคยตอบโต้ ว่ากล่าวให้เสียหาย แต่ครั้งนี้ข้อมูลเริ่มบิดเบือน เมื่อก่อนไม่ได้ดูไม่ได้ใส่ใจ ลุงเคารพกับตัวทนายทุกท่าน